สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวจะพาท่านผู้ชมมาดูว่านพญาหมอกค่ะ อันนี้เพิ่งจะเริ่มตุมๆนะคะ หลังจากที่เขาโดนฝน ตกมาเมื่อคราวที่แล้วนะคะ ประมาณ สองถึงสาม วันที่แล้วล่ะ ก็เริ่มแทงช่อดอกออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้เพิ่งจะแทงออกมาน้อยๆนะคะ ก็คือยังไม่บานค่ะ ลักษณะดอกว่านพญาหมอกนะคะ ก็คือเขาจะ มีเกสรออกมานอกดอกแบบนี้ตั้งแต่เล็กเลยนะคะ นี่แล้วก็ กลีบดอกนะคะ จะมีความ ยับยับหน่อยนะคะ ก็คือไม่เรียบค่ะ อันนี้เริ่มบานแล้วค่ะ คือเขาจะไม่บานแบบเต็มที่นะ ก็คือจะบานแบบหุบๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ดอกเขาจะกลีบดอกนะคะ จะ ยุยี่นิดนึงนะคะ ก็คือ เหมือนหุบอยู่นะ แต่จริงๆคือเขาบานแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นช่วงเช้าๆนะคะ จะเห็นว่า ลักษณะใบเขาก็จะไม่เหมือนว่านทั่วไป คือปลายใบเนี่ยจะ จะเป็นแบบยุยี่อะค่ะ ปลายใบจะไม่ได้เรียวยาวเหมือน ตระกูลพลับพลึงทั่วไปนะ ปลายใบเขาจะเป็นเงี้ยดูง่ายนะคะ เพราะปลายใบเขาจะ สั้นๆ ยุยี่นิดนึงค่ะ นี่นะคะ ลักษณะจะมี เกสรนะคะ โผล่ออกมา นี่นะคะ จะเห็นว่าดอก นะคะ จะมีหลายดอกมากเลยนะคะ ในช่อหนึ่งเนี่ยมีหลายดอกมากๆเลย นี่นะคะ เป็นหลายสิบดอกเลยค่ะ นี่นะคะแบบนี้ค่ะ การช่อดอกก็จะยาวๆแบบนี้นะคะ ก็จะออกดอกช่วงฤดูฝนแบบนี้ละค่ะ จะให้ดูนะ ว่านพญาหมอกนะคะ ก็คือเป็นว่านมงคล นิยมปลูกไว้เป็นสิริมงคลแก่บ้านนะคะ ก็คือช่วยคุ้มภัย และยังช่วยเป็นว่านเหมือนเมตตามหานิยมด้วยนะคะ คนรักคนเมตตาค่ะ นี่นะคะ อันนี้ตอนเย็นของอีกวันนี้นะคะ ก็เริ่ม จะบานแล้วค่ะ อันนี้ก็คือบานแล้วนะคะ จะเห็นเป็นแบบนี้ละค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นดอกแฝดเลยค่ะ ดอกก็จะบานประมาณแค่นี้เองนะคะ